ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นระดับอนุภาคในชีวิตประจำวัน หรือระดับมหภาคเชิงเศรษฐกิจและการเมือง ซึ่งแน่นอนถ้าเรื่องเล็กก็ส่งผลกระทบกับคนส่วนน้อย แต่ถ้าหนักก็อาจกระทบคนจำนวนมาก กับรวม 5 อุบัติเหตุมูลค่ามหาศาล part ที่ 9 อันดับที่ 5 การเรียกชื่อหรือพิมพ์ชื่ออะไรผิดนั้นไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่ แต่สำหรับนักสะสมมันใหญ่มาก ในปี 2007 นายแดนเปิดประมูลเหล้าเอลฟ์อัลซอปสภาพดีมีจุกก๊อกเคลือบขี้ผึ้งที่มาพร้อมกับโน้ตตั้งแต่ปี 1919 ลงบน eBay เป็นเหล้าของแท้หายากและมีจำนวนน้อยมากๆ ที่เขาบ่มขึ้นมาเพื่อท่องขั้วโลกเหนือ ในปี 1852 มีมูลค่าหลายแสนดอลลาร์ รู้กันในวงการนักสะสมและนักชิม แต่แดนทำพลาดแค่เพียงอย่างเดียว เขาพิมพ์ P ตกไป1ตัว จากชื่อเต็มอัลซอปมี P 2ตัว เปิดประมูลลงบน eBay และมีคนแย่งกันประมูลไปเพียงแค่ 2 คน ขายให้กับคนชื่อว่า Voodoo Score ในโอคลาโฮมาเพียง 304 ดอลลาร์หรือ 11,500 บาท Voodoo Score รู้มูลค่าที่แท้จริงของเหล้าเอลและเอากลับไปประมูลบน eBay อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาเขียนชื่อถูก ผ่านไปเพียง 10 วัน มีคนแย่งกันประมูลไปมากถึง 157 ครั้ง เหล้าถูกขายไปในราคา 503,300 ดอลลาร์ หรือประมาณ 19 ล้านบาท ซึ่งคนที่ควรได้ 19 ล้านบาทตั้งแต่แรกควรเป็นแดน แต่เขาพิมพ์ผิด P ตกไปเพียงตัวเดียว ทำให้นักสะสมค้น Google ไม่เจอ อันดับที่ 4 ลอตเตอรี่ในอเมริกาจะต่างกับไทยอย่างหนึ่ง ของเราต้องไปซื้อ และรอวันที่ 15 กับ 30 ว่าออกเลขอะไร แต่ของเขาซื้อแล้วสามารถขูดได้เลย รู้ทันทีว่าเสียหรือได้ ในปี 2007 เมืองรอสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก บริษัทรอสเวลล์ฮอนด้าจ้างบริษัทนอกทำการตลาด โดยส่งลอตเตอรี่ 50,000 ใบไปตามบ้านต่างๆ และจะมีผู้โชคดีเพียง1คนเท่านั้นที่ได้ 1,000 ดอลลาร์ แต่พนักงานที่พิมพ์อีเมลส่งให้บริษัทที่ทำการตลาดให้เหมือนจะเขียนผิดว่าลอตเตอรี่ทั้ง 50,000 ใบ ชนะเงินรางวัล 1,000 ดอลลาร์ทั้งหมดกลับกลายเป็นบริษัทนี้แจกเงิน 50 ล้านดอลลาร์หรือ 1,900 ล้านบาทให้ทุกคนที่ส่งจดหมายไป พวกเขาเพิ่งมารู้ตัวว่าทำพลาดตอนส่งจดหมายไปแล้ว 20,000 หลัง ทางบริษัทนอกก็ถูกโบยความผิด และชดเชยลูกค้าด้วยบัตรกำนัล Walmart Gift Card 5 ดอลลาร์แทน เกือบไปแล้ว อันดับที่ 3 ที่ซานฟรานซิสโกจะมีตึกที่ชื่อว่า Millennium Tower เป็นคอนโดหรูสูง 58 ชั้นใจกลางย่านธุรกิจ สร้างเสร็จในปี 2009 ซึ่งถูกซื้อห้องเกือบหมดภายในพริบตา แต่ในปี 2016 เจ้าของห้องตื่นขึ้นมาพร้อมกับรู้สึกว่าทำไมโลกมันเอียงๆ ปรากฏว่าเสาเข็มคอนโดไม่ได้ถูกสร้างลึกลงไปในชั้นหิน แต่กลับกลายเป็นแค่ชั้นทราย พอลูกบ้านรู้ข่าว พวกเขาก็ต่างประกาศขายห้องทิ้ง ทำให้มูลค่าของคอนโดตกจนแทบไร้ค่า ผู้รับเหมาก่อสร้างโทษตึกรอบๆที่สร้างทีหลัง ว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ตึกเขาเอียง แต่พอทางการมาสอบสวนปรากฏว่าทางเจ้าของโครงการรู้อยู่แล้วว่าฐานตึกไม่แข็งแรง แต่ก็ยังยืนยันที่จะปล่อยขายเพื่อเอากำไรอยู่ดี แต่นั่นไม่ใช่ส่วนที่แย่ที่สุด ในปี 2018 ตึกได้เอียงมากขึ้นถึง 46 เซนติเมตร ลูกบ้านเริ่มได้ยินเสียงหินร้าว หน้าต่างเริ่มแตก จนเจ้าของโครงการต้องแก้ด้วยการฝังเสาเข็มเพิ่ม 52 เสา ทางทิศเหนือและทิศตะวันออกของคอนโด การซ่อมแซมกินเวลาและใช้เงินไปมากถึง 100 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 4,000 ล้านบาท ใช้เวลานานถึง 10 ปี และตอนนี้ตึกก็ยังคงเอียงอยู่และเอียงไปมากถึง 66 เซนแล้ว เป็นตึกหรูที่ไม่มีใครอยากอยู่ แถมคนซื้อไปแล้วก็ขายไม่ออก อันดับที่ 2 ช่วงนี้หลายคนคงวางแผนออกไปเที่ยวแต่งตัวอย่างดี แต่ฝนตกน้ำท่วม แผนล่ม นอนอยู่บ้านดีกว่าถ้ากัปตันเรือของวันโอปุสทำแบบนั้นเหมือนกัน เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ย้อนไปวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2020 เรือขนส่งคอนเทนเนอร์สินค้าขนาดใหญ่ของญี่ปุ่น เดินทางไปส่งสินค้าที่ลองบีชระยะทาง 2,575 กิโลเมตร แต่ระหว่างทางถูกพายุซัดกลางทะเลแปซิฟิก แต่เรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพอากาศที่โหดร้ายอยู่แล้ว กัปตันเลยดึงดันที่จะฝ่าไปปรากฏว่าเรือไม่ล่ม แต่ตู้คอนเทนเนอร์ล้มระเนระนาด ตู้คอนเทนเนอร์ตกลงไปในมหาสมุทรถึง 1,816 ตู้ สินค้าสูญหายไปมากกว่า 20,000 รายการ กัปตันต้องตัดสินใจเทียบท่าที่ใกล้ที่สุดเพื่อประเมินความเสียหาย คอนเทนเนอร์สูญหายไปไม่พอ ตู้ถูกทับ บี้กันเละไปหมด ทำเรือเสียการทรงตัว ความเสียหายล่อไป 200 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 7,600 ล้านบาท จากการสอบสวน กัปตันรู้ว่ามีพายุจากการรายงานสภาพอากาศและเรดาร์ แต่คิดว่าเรื่องเล็กไม่อยากเสียเวลา คลื่นสูงถึง 15 เมตร เขาก็เลยถูกยึดใบอนุญาต ขับเรือไม่ได้แล้ว ไปขับแท็กซี่แล้วกัน อันดับที่ 1 มั่นใจว่าทุกคนบนโลกคงเคยได้ยินชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นนิยายเวทมนต์ที่โด่งดังตลอดกาล ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1995 โดยผู้เขียนนาม J.K. Rowling เธอใช้เวลานานถึง 5 เดือนเพื่อแต่งเรื่อง ก่อนจะไปตามสำนักพิมพ์เพื่อขอให้ตีพิมพ์ออกมาจำหน่าย แต่รู้ไหมว่า J.K. Rowling ถูกปฏิเสธไม่ใช่แค่ 1 หรือ 2 ครั้ง แต่เธอถูกปฏิเสธไปมากถึง 12 ครั้ง พวกเขาไม่สนใจงานของเธอ และสุดท้ายสำนักพิมพ์ Bloomsbury ก็รับนิยายของเธอไว้ ทีแรกพวกเขาพิมพ์ออกมาแค่ 500 เล่ม แต่สิ้นปี 1997 หนังสือของเธอเป็นที่ต้องการ จนพวกเขาต้องพิมพ์เพิ่มเป็น 70,000 เล่ม ขายดีที่สุดอันดับหนึ่ง ต่อมานิยายได้ถูกจับทำเป็นหนัง จนทำให้โด่งดังและแฟนคลับเหนียวแน่น มาถึงปี 2019 หนังสือของเธอถูกขายไปมากถึง 500 ล้านเล่มทั่วโลก และแฟรนไชส์แฮร์รี่พอตเตอร์มีมูลค่ารวมสูงถึง 25,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 95,000 ล้านบาท แฮร์รี่พอตเตอร์กลายเป็นหนังสืออันดับหนึ่งที่ฮิตติดอันดับและสร้างรายได้มากที่สุดของสำนักพิมพ์ Bloomsbury สร้างรายได้ให้กับบริษัทรวมๆ 200 ล้านดอลลาร์ หรือ 7,000 ล้านกว่าบาท มั่นใจเลยว่าสำนักพิมพ์ 12 สำนักที่ปฏิเสธ J.K. Rowling ไปก่อนหน้านั้น คงนั่งร้องไห้กันยกใหญ่ เพราะพวกคุณปฏิเสธก้อนเงินมหาศาล อุบัติเหตุมูลค่ามหาศาลไม่ใช่เรื่องไกลตัว อย่างเช่นสถานการณ์ในตอนนี้ เขื่อนแตก ถนนพัง น้ำท่วม คนเดือดร้อน แต่มันก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ยากจะแก้ไข เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์อุบัติเหตุเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราต่อๆไป กด sub และกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับเสาร์ พบกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ